ใส่แว่นกันแดดดีอย่างไร สวัสดีค่ะ แตนจากร้านหมอแว่นตานครชัยศรี วันนี้จะมาบอกประโยชน์ของการใส่แว่นกันแดดให้ฟังกันนะคะ 1. ป้องกันดวงตาจากรังสี UV รังสี UVA และ UVB สามารถทำลายจอประสาทตาได้ และยังช่วยป้องกันโรคตาได้ 2. ช่วยลดความเสี่ยงจากแสงจ้า เวลาอยู่ในแสงจ้าจะช่วยทำให้การมองเห็นชัดขึ้น และลดอาการแสบตาได้ 3. ป้องกันฝุ่น ลม หรือสิ่งต่างๆ ที่ทำให้ตาเราระคายเคืองได้ 4. ชะลอการเกิดริ้วรอยรอบดวงตา การใส่แว่นกันแดดทำให้ตาของเราไม่ต้องหลีบ่อย 5. ช่วยเสริมบุคลิก แว่นกันแดดดีไซน์สวย ช่วยเพิ่มความมั่นใจ ดูดีมีสไตล์ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าไม่อยากโดนรังสี UV ทำร้ายดวงตา อย่าลืมใส่แว่นกันแดดกันนะคะ หรือถ้าสนใจปรึกษาปัญหาสายตา เชิญได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขานครชัยศรี ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มครึ่ง แล้วพบกันนะคะ